I wanted to fight alone, but it's hard when Steffi doesn't leave my side.
ฮะ ยังไม่โหลด อืม
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
สี่ตัว
Head there.
This is almost as exhilarating as linking with the internet! Almost!
เยอะไหม เพื่อนเพื่อนเพื่อนพาวนอะไรเนี่ย โอ้มาปล่อยกันบนหลังคานี่นะ
Go for the arsenal.
Got a gun!
ลงไงเนี่ย โอ้โห โอ้ให้ยามันก็ได้เพื่อน ไปอะ เพื่อนมาปล่อยลงบนหลังคาเฉย เลือดยุบเลย มีตัวไหมครับ เอาใครตายอ่ะ ตู้ชุบอยู่ไหนวะ
อืม มันก็ไม่รู้ คือว่าไม่ค่อยมี ไม่ค่อยมีอะไรที่แบบน่าตื่นเต้น
อืม
มันไม่ตื่นเต้นเลยแม่จ๋า
มันไม่ตื่นเต้น
คืออะไรเกมมันก็อย่างเงี้ยมันก็มันไม่ I'm being hunted! อ้าว ใครเปิดกูไม่ให้วะ สร้างอะไรกัน สร้างตัวเองได้
ให้เปิดไอ้นั่นเหรอ
ใครเปิดอืม
ขโมย
ใครเปิดตาหน้าใช่ไหม อืม
ทำอะไรแอะ
อืม
ยิงใครวะ
ยิงคนที่นั่นนะตรงไอวอลนู้น
เนาะ ไหนอ่ะ
ที่ซูมไปที่ ต้องสโคปสี่ป่ะ
สกบสอง
นู่น ที่มันเปิดหนูแหละมันอยู่คนเดียวอะ
มันขังตัวเองไว้แน่เลย <coughs>
มันหัวมันดู เอาจนได้กูอะมึงเปิดตากูดิ โอ้โห อืม มันวิ่งมาตรงก้อนนี้นะ เอาวะ
ไหนอ่ะ <coughs> ไปแล้วเปล่า
ยังยัง เห็นไอ้ตาสีแดงๆมาละมันเปิดเปิดตามันหาหนู
ไม่กล้าออกมา
ไปเลยไปเลยเดี๋ยวนะ เราต้องบุก เราอย่ามาป๊อต เราจะยิงเราต้องสู้ นี่ไงนี่ไง มันอยู่ตรงป้ายพี่แจ๊ค ในบ้านมันมีคนเลยเข้าไปเลยอะ มันมีบ้านอยู่อะ ระวังด้วยระวังด้วยระวังด้วย
เอ้ยเอ้ยกระตุกอยู่ข้างบนนี่ข้างบนมี
ใช่ไหม ไม่ง่ายอยู่เมื่อกี้มันมีของใครไม่รู้
ไอวอลเขียวเห็นไหม
ไอ้เรื่องคือ
เดี๋ยวอ้อมมันให้
ไหน
ไอวอลต้นไม้อะ
ในบ้านเหรอ
ไม่ใช่
ในบ้านพี่แจ๊ค
อยู่นี่นี่เห็นยัง เฮ้ยทะลุไอวอลได้
Skill on cooldown.
ระวังนะเดี๋ยว
ทำ
ลบ
หมดยัง
สามารถเราทำดีมา เราเก่งที่สุดอันเบอร์วัน โอเคนะ อีกตัวนะ อ้าวอีกตัวหนึ่งก็ตายไม่ใช่เหรอ
ตายแล้วมั้ง
แล้วศพมันอยู่ไหน อืม
นี่ไงศพมัน
ยังไม่เจอด้วย นู่นนู่นนู่น มีตัวมามีตัวมาพี่แจ๊ค นั่งไงนั่งไง
ไหนอะ
อยู่ในคุ้ม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
นู่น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 
อยู่ใส่ว่า
Help me!
ไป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  เดี๋ยว
Thanks!
เป็นลมแดดเหรอ
ล้ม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 
อยู่ไหนวะ
ในบ้าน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 
ร่วง เฮ้ย
ไหนวะ
เฮ้ยนี่ไง ร่วง
ดู
Double kill. Triple kill.
ตายสอง หมดตี
เราทำดีมากแม่ เหี้ยอะไรเนี่ยเกาะเวหนึ่งเองเหรอ
เฮ้ยมีมาอีก
เนี่ย ไปไปวิ่งไปกัน
โอ้โห มันหลุดพ้นไปได้ไงวะ
อืม แล้วก็
เดี๋ยวเพื่อนเพื่อน เพื่อนชุบแล้วใช่ปะ
ถูกแล้วถูกแล้ว
มันยังอยู่ฝั่งนู้นอีก
รู้ตรงเพื่อนที่ไหนตี
ดีนะมีเก็บเสียง เอ้ย ฝั่งนู้นฝั่งนู้น ไม่โดน
ถึงถึงถึง บุกบุกอะไรแบบนี้
ฝั่งนู้นทิศ เอ่อ เอ้ย
อืม ไม่ทำ
โอ้โห ไม่
ไม่ทำก็มา ทำให้มันนะเหลือจะ
ไม่แตกอะครับ เดี๋ยวพี่กำลังไปช่วย เฮ้ย โอ้ยเกือบตาย
แล้ว
เฮ้ย
ไม่มีตัวอยู่ในบ้านเหรอ ดีดี มีตัวอยู่ในบ้าน
โอ้โห ร่วงเลย
Help me!
โอ้ไม่น่ากระโดดลงมาเลย สู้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 รอบนี้ขึ้นแน่
ไหนวะคือคือก็
สวยเพื่อนสวย
Help me!
ชุบก่อนเลยเนี่ย เฮ้ย ข้างหน้าตรงนี้
เจ็บใจ บนรัวสิบแปดขึ้นยัง
หนึ่ง เย่ไดมอนด์สามแล้ว
หัวหน้าบอกมึงเล่นอะไรเนี่ยกูตื่นแล้วเนี่ย เก้าร้อยห้าสิบเว้ย
ไดมอนด์สาม
ไอ้ปะ
นะ
จะไม่นอน
นะ
เอาไหม
แล้วแต่เลย